Here we go. ฉันรู้วิธีที่ทำให้ทุกวันดูสดใส ให้เรื่องที่ธรรมดามันกลายเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ค้นพบกับช่วงเวลาที่มันช่างดีต่อใจ ไม่ต้องคิดเยอะ Just dance together ชีวิตมีเรื่องอยู่ทุกวัน ปล่อยจอยมันไปก็แล้วกัน ให้เวลาดีเป็นของฉัน Make a move with my body, make it smooth and already. Dance to the left and the right ปล่อยไปตามที่หัวใจ Dance, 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 dance to the up and the down. Feel the moment right now. Just dance, dance, just for me. Dance, dance, dance in the shower. Count the stars when you're ready. 5, 6, 7, 8. It's a happy time. When you got, when you're dancing in the shower. Oh my God, when you wash your skin glow like a glitter in the sky. สวยแบบ glow แบบใสจน BFF ต้องทักคนมันรักตัวเองดูแลตัวเอง fulfill ตัวเอง with DANCE. อยากขอให้เธอลองสัมผัสหอมที่ติดใจ ชีวิตมีเรื่องอยู่ทุกวัน ปล่อยใจมันไปก็แล้วกัน ให้เวลาดีเป็นของฉัน Make it move, make it smooth Dance to the left and the right ปล่อยไปตามที่หัวใจ Dance, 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 dance to the up and the down. Feel the moment right now. Just dance, dance, just for me. Dance, dance, dance in the shower. Count the stars when you're ready. 5, 6, 7, 8. It's a dancing time.
เสียงดังๆมา ว้าว เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่คือพรีเซนเตอร์ของ Dance VioletteWautier และแน่นอนมาพร้อมกับ Special Guest สุดหล่อนะครับภูวิน สวัสดีครับ ฮัลโหล ฮัลโหล ว้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่พรีเซนเตอร์ของเรา
ใช่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ VioletteWautier ค่ะ
เย้
สวัสดีครับพี่แบมไม่ได้เจอนานครับ
สวัสดีครับสบายดีนะ
สบายดีครับทุกคนสบายดีไหมครับ โอ้เยอะกันมากๆเลยวันนี้
ทุกคนบอกว่าไม่ค่อยเลยตอนนี้รู้สึกไม่ค่อยดีเลยความรู้สึกดีๆมอบให้กับภูวินหมดแล้ว
อุ้ย
<laughs> เชิญเลยเชิญทั้งสองคนเลยครับนั่งได้เนอะพี่เนอะโอเค
ได้ค่ะ
โอเค อ่ะเข้าเรื่องกันเลยเป็นไงเมื่อกี้เห็นหลายคนเต้นตามอยู่เหมือนกันเนาะ
ค่ะ เอาจริงๆก็ไม่เคยเป็นขา dance แบบนี้เหมือนกันนะ ปกติเรามาเราจะร้องเพลงขอบคุณค่ะ ปกติเรามาเราจะร้องเพลงไงครั้งนี้เขามาให้เราแบบ dance แบบ dance จริงๆ
เออโอ้แล้วก็แน่นอนจริงๆแล้ววีนี่คือทำทุกอย่างได้ออกมาแบบ
เออ
excellent อะจริงๆ excel in every area พูดเลยและนี่อีกหนึ่งบทบาทใหม่กับการเป็น presenter dance
ใช่แล้ว
How does it feel รู้สึกไงบ้างครับวี
ค่ะ รู้สึกดีใจมากๆค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ มีความรู้สึกว่าเป็นปกติเป็นคนแบบรักการแบบใช้เวลาอยู่ในห้องน้ำชอบร้องเพลงในห้องน้ำนึกออกไหมคะว่าเราแบบห้องตรงนั้นมันจะแบบสะท้อนสะท้อนเราจะได้ยินเสียงเราเพราะ
นี่ ก่อนร้องเพลงบนเวทีนี่ก็ร้องเพลงในห้องน้ำมาก่อนใช่ไหม
เป็นร้องเพลงอยู่ในห้องน้ำมาตลอด เพราะฉะนั้นเราเลยมีความสุขมากกับการที่ได้ใช้ Product ดีๆในห้องน้ำแบบนี้ค่ะ
โอ
อาบ้น้ำอย่างมีความสุขค่ะ
สุดยอดไหนมีใครร้องเพลงในห้องน้ำบ้าง
ตรงนู้นหมดเลย
เยอะแยะ เยอะแยะเยอะแยะ
รู้สึกว่าเสียงตัวเองเพราะกว่าปกติไหมคะในห้องน้ำ
ผมว่าเยอะเหมือนกันนะครับคนที่ร้องเพลงในห้องน้ำเนี่ยแต่ไม่กล้ายกมือขึ้นมา
ไม่กล้ายกมือ
ใช่
ก็มีอยู่สองประเภทคนที่กล้ายกมือกับคนที่ไม่กล้ายกมือ
ใช่
<laughs> แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลร้องหมดเลย
ทุกคนร้องหมด
แต่ว่าภูวินก็ร้องเหมือนกัน
ไม่เหลือครับผมอย่างที่พี่วีบอก reverb ข้างในมันดีอ่ะแบบเสีย่งในห้องน้ำมันแบบมันก้องกังวานแล้วมันรู้สึกว่า
ใช
ฉันร้องเพลงเพราะกว่าปกติ
เออ
แต่ถ้าออกมาข้างนอกมันจะไม่ใช่อย่างที่เราคิด
ใช่
<laughs> แต่ก็ดีมากเช่นเดียวกันแต่วันนี้แน่นอนมาในฐานะมาในบทบาทพรีเซนเตอร์ของ Dance ให้ขายของนิดนึงเชิญเลยครับ
ค่ะก็
ภูมิใจนำเสนอมาก
ภูมิใจนำเสนอมากก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังดีกว่าว่า Dance เนี่ยมี Product อะไรบ้าง Dance นะคะมี 3 Product ด้วยกันนะคะ
อืม
เฮ้ยเธอกรี๊ดภูวินกันตลอดเวลาเลย เธอลองฟัง Dance เธอลองกรี๊ดถ้าเกิดเธอได้ฟังนะ เธอจะกรี๊ด Dance ไปกับฉัน เพราะว่า Product ของเขาเนี่ยจะมีเป็น
เออ
Shower Foam ซึ่งก็จะเป็นโฟมอาบน้ำที่แบบนุ่มฟูมากๆ
อืม
ช่วยทำความสะอาดผิวและยังสร้างแบบให้ความชุ่มชื้นกับผิวด้วย
แล้วเมื่อกี้แบมเพิ่งได้ลองกดดูวีเฮ้ย
ค่ะ
feeling การกดอ่ะ
ใช่
มันก็เป็นประสบการณ์นะ
ใช่ คือเอาจริงๆมันเป็นการอาบน้ำที่สนุกมากๆค่ะ
เออ จริง
รับรองว่าอาบน้ำไปก็ dance ไปได้เลย
<laughs> เออใช่แล้ว
product ที่ 2 นะคะ เป็น shower gel
อืม
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเจลอาบน้ำแหละที่มีความหอมมากๆแล้วก็
อือหือ
มี มี glitter อะ
Glitter ถูกต้องเป็น mineral glitter ใช่แล้ว
ใช่ mineral glitter ใช่ที่จะทำให้ผิวเราเนี่ยดู glow นะคะแล้วอย่างสุดท้ายนะคะ
อืม
อย่างที่ 3 ก็คือ Dance Body Lotion ซึ่งก็คือเป็นโลชั่นให้ผิวเราที่ก็จะมี
อืม
glitter เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นฉ่ำ glow ค่ะดูสว่าง
นี่ก็จะ glow เหมือนสองคนนี้ glow ไหมทุกคน glow สุดๆไปเลย
นี่
หรอ
ขายต่อได้ไหมยังขายไม่หมด
อ่ะได้ได้ได้ต่อต่อต่อ
คืออันเนี้ยคือวีเพราะว่าวีอะได้ลองมาแล้วจริงๆแล้ววีก็เลยรู้สึกว่าวีอยากเอามาแนะนำให้กับทุกคนได้รู้คือนอกจากมี
อืม
3 อย่างแล้วมันมี 3 กลิ่นด้วย
อืม
3 เห็นไหมคะมี 3 สีเป็นฟ้าชมพูส้ม
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
ซึ่งชมพูเนี่ยจะชื่อว่า Hey Happy เธออยากช่วยฉันไหมภูวิน
Hey happy อื ม
ได้ได้ได้สิพี่ได้ได้ได้
<laughs>
Hey Happy จริงๆ Hey Happy เนี่ยก็จะเป็นกลิ่นที่แบบสดใสแล้วก็แบบดมแล้วจะ happy แหละเอาจริงๆแล้วก็คือเป็นกลิ่นที่มีความสุขอะกินอาบน้ำแล้วมีความสุขแน่นอน
happy อ่ะ อืม
กลิ่นที่สองคือ Oh So Chill
เฮ้ยอันนี้ผมชอบอันนี้คืออันนี้ผมชอบที่สุดใช่
อันนี้ชอบสุดใช่ไหม ก็จะมีความชิลๆ มีความแบบกลิ่นแบบสบายๆมีความละมุน
อืม
หอมหอมยวนยวนหอมยวนยวน
อืม
เออ
หน่อย
เออ
และอันสุดท้ายนะก็คือ Oh Wake Up ค่ะ โอ้เฮ้ย Yo Wake Up
Yo wake up
Yo Wake Up เนี่ยเป็นกลิ่นที่มีความ แบบ energizing สูงมาก ก็จะ fresh มากๆค่ะ
อืม
ซึ่งอย่างวีเนี่ยวีเป็นคนออกกำลังกายใช่ไหมคะการใช้อันนี้ปุ๊บเราก็จะรู้สึก
อืม
fresh มากๆค่ะ พร้อมจะแบบดำเนินวันต่อไปได้เลย
อืม แต่แน่นอนเราก็จะมีวันที่แบบว่าเราก็อยากชิลๆบ้างเนอะ
ใช่ก็แบบ
งั้น
Oh so chill
เออมันคือเป็นสามกลิ่นที่มันตอบโจทย์ใน feeling แต่ละวันที่แตกต่างกันไปได้เลยอะ
ค่ะ
ลงตัวมากเนอะภูวินเนอะ
ใช่ครับ
แต่ที่เราชอบสุดก็คือ
ใช่ผมชอบสีฟ้าก็คือโอโซชิล
อ่าโอเคแล้วสองคนนี้ร่วมงานกันครั้งแรกหรือเปล่า
ใช่ครับเป็นครั้งแรกใช่จริงๆพี่วีน่ารักมากคือแบบเขา
ก็วันที่กองถ่ายเนาะใช่
คือตอนที่เดินเข้าไปในกองครั้งแรกเนี่ยคือแบบพอเห็นออร่าเขาแล้วก็แบบเออโอเคเข้าใจแล้วว่าทำไม Dance ถึงเอาพี่วีมาเป็นพรีเซนเตอร์คือ
อ่าฮะ
มีความแบบมีความสดใสตามแบบทั้งสามกลิ่นของตัว
อืม dance เลย
ของ Dance เลยใช่
ภูวินเก่งมากเก่งมากเดี๋ยวให้ตังค์หลังเวที
<laughs> เอาอันนี้เขารู้สึกจริงๆเขารู้สึกจริงๆอ่า
รู้สึกจริงๆพี่รู้สึกจริง
น้องก็น่ารักน้องก็น่ารักมากๆเลยค่ะทำงานแล้วก็คุยกับน้องเยอะ
ฮะ
รู้สึกได้รู้จักน้องมากขึ้นเรื่อยๆเออ
แอบเก่งตอนแรกตอนเจอพี่แรกๆคือเก่งมาก
ตอนแรกน้องก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็แบบภูวินไม่ต้องสนใจเล่นมาเลยลูกอะไรอย่างเงี้ยก็ค่ะก็นั่นแหละน้องน่ารักเราก็ตั้งใจทำงานมากๆเลย
แล้วจริงๆแล้วซีนแรกที่ถ่ายกันคือซีน
ค่ะ
อืม
ที่เต้นแบบเมื่อกี้เลย
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ
ซึ่ง ก็คือเปิดมาแบบเก้ๆกังๆมาก
แล้วก็ต้องมีสายตายั่วยวน ต้องมีสายตาแบบส่งสายตากันน้องก็เกรงว่าทำไมพี่วีเขาส่งมาได้ไม่เขินไม่อายเลย
<laughs> น้องก็เขินหน่อยเจอคนสวยเจอคนสวย
แต่น้องน่ารักน้องน่ารัก
เอ อเยี่ยมมากอ่ะไหนๆเจอกันบนเวทีเจอกันร่วมงานกันครั้งแรกกับ Dance ด้วยนะครับแล้วก็เจอบนเวทีงานอีเวนต์แบบนี้เล่นเกมกันหน่อยดีกว่า
ค่ะ
ได้เลย
น
ได้เลยค่ะ
ครับ
ะเล่นเกมกันหน่อยเดี๋ยวให้พี่วีในฐานะพรีเซนเตอร์เนี่ยเป็นคน
ได้สิครับ
บีบ body lotion
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวให้ภูวินเนี่ยทาย ว่ากลิ่นไหนดูซิว่าจะทายได้หรือเปล่า
เอาแล้ว
ไม่ ยากไม่
Special Guest ของเรา
กลัวกลัวผิดนะสิ
ยาก ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
<laughs> ไม่ยากไม่ยากนะ คิดว่าภูวินทายถูกทายผิดครับทุกคน โอ้โห มั่นใจกันขนาดนั้นเลยนะ <laughs> ลองดู
ลองดูครับลองดู
งั้นเดี๋ยวให้ภูวินหันไปทางด้านนู้นเด้อพี่วี ช่วยกันเร็วอันไหนดีอะ
ได้ค่ะ
อ๋อโอเคโอเคผมหันไปมองก่อนนะ
เราสามารถบีบจากตรงนี้ได้เลยใช่ไหมคะพี่แบม
ต้องบีบใส่มือเขาแล้วให้เขาได้ลอง โอเค เงียบๆก่อนนะ ภูวินห้ามหันมาแต่ว่า ต้องผายมือมารับโลชั่น
ผายมือมาผายมือมา
ต้องผายมือไปรับด้วยโอเคได้ครับ
โอเค
โอเคละอันนี้ <laughs>
ดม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 
ดมดูดมดู
โอ้ยากเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ผมบอกเลยว่ายากเหมือนกันแต่ว่า
อ่ะช่วยนะภูวินช่วย
คือ ครับ
มันมีอยู่3 choice ครับ Hey Happy Oh So Chill แล้วก็ Yo Wake Up
โอ้ช่วยมากเลยนะพี่
ช่วยแล้ว
อ๋อหันไปได้แล้วใช่ไหมอ๋อโอเค
แบม ใช่หันได้แล้วหันได้แล้ว
หันมาได้ละ
คือผมจะบอกว่า คือมันยากมากเพราะว่าผมเคยดมทั้งสามกลิ่นแล้วมันหอมมากทั้งสามกลิ่น
เออ
แล้วทีเนี้ยผมรู้สึกว่ามันหอมพอๆกันเลยซึ่งแบบ
เออ
ตอนนี้ผมแยกไม่ออกแล้วผมเป็นคนที่ภูมิแพ้บ่อยแล้วผมเป็นคนที่จมูกไม่ดีอยู่แล้ว
<laughs>
<laughs> ก็เลยพอมาเจอแบบ task แบบนี้ที่ผมยิ่งไม่แน่ใจตัวเองเข้าไปใหญ่
เออ อ่าฮะลองดู3 choice นี้ อันไหนดี
แต่ผม อืมแต่ผมว่า แบบนี้น่าจะเป็นสีชมพูป่ะครับมีความแบบ
สีชมพู
ใช่
ใช่หรอ
จริงเหรอ
ใช่ไหมวี
Hey happy
เออมีความแบบ fresh fresh นิดๆแต่มันไม่ได้แบบ fresh ขนาดแบบ wake up อะ
อ่าอืม
ภูมิใจภูมิใจในน้องปรบมือให้กับน้องด้วย
ได้อยู่นะได้อยู่ใช่ไหม
แต่นี่แค่ข้อแรก
ข้อแรกตอนนี้ตัด choice แล้วนะเหลือสองกลิ่น
ถูก
50-50ครับ50-50
ได้ค่ะ
อ่ะไปต่อวีไปต่อครับ
หันไปหันไปคุณวินหันไป
หันไปหันไป
คุณวินหันไปหันไป
เมื่อกี้ Hey Happy แล้วนะเป็นแบบ กลิ่นที่สดใส ให้ความรู้สึกที่ happy กลิ่นต่อไปผู้
สวัสดีค่ะคุณนัตตี้
ทักทายเพื่อนทักทายเพื่อน
เจอเพื่อนค่ะใช่ค่ะ
เพื่อนมาให้กำลังใจนะครับ
น้องภูวินพร้อมหรือยัง
โอเค
มา
พร้อมแล้วครับพี่
โอเคค่ะ เดี๋ยวเขาเห็นเดี๋ยวเขาเห็น
เฮ้ยอันนี้ผมเขามั่นใจอันนี้สีฟ้า อันนี้ผมมั่นใจอันนี้ผมมั่นใจ เพราะเป็นอันที่ผมชอบที่สุด
อ่าฮะ
มันจะมีความแบบ ความหอมแบบอ่อนๆ คือมันหอมมากแต่มันไม่ได้เป็นแบบเตะจมูกอะครับ มันเป็นแบบค่อยๆแบบเย้ายวนเราเข้ามา
อ่าฮะ นั่นก็คือ
เออ
สีฟ้าครับโอโซเชียลครับ
นี่ถูกไหม
Oh so chill ถูกต้องค่ะ
เก่งมา ก
เย้
ขอเพิ่มภารกิจวี
ค่ะ
นอกจากทายถูกแล้วขอแบบ reaction ทำท่าให้ดูได้ไหมว่าโอ้โซชิลเนี่ยพอได้กลิ่นแล้วมันเป็นยังไง
ได้สิพี่
มา
อ่ะเช็ดก่อนไหมเช็ดก่อนหนึ่งทีหรือว่ายังไง
เนี่ยดมไงดมดมแล้วก็แบบว่า
อ่าโอเคโอเคดมแล้วโป๊ so chill ปุ๊บ ชิล
เอ
สบาย
เออ โอ้ยฉันคาดหวังเยอะกว่านี้มากเลยฉันคาดหวังว่าเธอจะแบบลอยในอากาศเหมือนใน
อ
MV อ่ะ
อ๋อ อยากให้แบบอย่างนี้เลยเหรอพี่
เออ เออ
เล่นใหญ่ไปเลยนะ
น่ารักมากน่ารักมาก
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้เช็ดแล้วก็อีกสักกลิ่นหนึ่งทำท่าให้ดูหน่อยถึงแม้ว่าเรารู้แล้วว่าคนทำถูกต้องละถูกต้องนะ
เรารู้ว่าเป็นกลิ่นไหนใช่
เมื่อกี้ชมพูไปแล้วฟ้าไปแล้ว
อ่ะ
ไม่ใช่พวกพี่หลอกผมนะ
มานี่เลย
มีความรู้สึกเหมือนรับน้องเหมือนกันเนาะเหมือนได้แกล้งน้องเบาๆเออ
<laughs> แกล้งน้องแกล้งน้อง จริง
อันนี้ไม่ต้องหั่นแล้วจ้าลูก
อ๋อไม่ต้องหันแล้วเนอะพี่
ใช่
เอาเผื่อนึกว่าแบบพี่อาจจะแกล้งผมนิดๆหน่อยๆ
อุ๊ยขอโทษบีบเยอะมาก
เออ
สัมผัสมันเป็นไงคะเล่าได้ไหม คือจะบอกนะคะว่า body lotion เนี่ย
กับ
มีส่วนผสมของ Pink Pearl จากเกาหลีนะคะแล้วก็มีวิตามิน
อืม
B5 B
B3 อ่า
B3 ใช่ค่ะ
ใช่แล้ว
คือที่ผมชอบ body lotion ของทาง Dance เนี่ยคือเพราะว่ามันจะมีความแบบเข้มข้นที่ตัวเนื้อครีมมันดูเข้มข้น แต่ว่าพอมันโดนผิวแล้วมันจะไม่ได้รู้สึกแบบเหนอะหนะ
อืม
จริงค่ะ
เออ
มันมีความเข้มข้นจริงทำให้แบบรู้สึกว่าเออมันเป็น product ที่
ผิวชุ่มชื้นเนาะ
ทำให้ผิวชุ่มชื้นจริง ๆ แต่ว่ามันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกเหนอะหนะในแบบอากาศของไทยเราเนี่ยแหละพี่
อือหืออือหือซึ่งอันนี้ก็คือ
อันนี้ก็คือ Yo Wake Up
นี
Yo wake up
่ ท่าซะหน่อยท่าซะหน่อย Yo Wake Up มันแบบช่วยทำให้เราตื่นยังไงบ้าง
อืมไปพร้อมทำงานวันนี้ <laughs> Wake up จริงไหม
Wake up พอไหมพอไหมหรือว่าเอาอีกสักรอบ
โอ้โห
อีกสักรอบไหม
เมื่อกี้ก็เขินแล้ว
อ่ะ acting skill acting skill เราเป็นนักแสดง
นะ
เออ
ภูวิน
แต่ความมั่นใจสูงตอนนี้
<laughs> พรีเซนเตอร์ช่วยด้วยเลยอ่ะสองคนดูซิว่า
อ่ะสมมติ Yo wake up นะ
โอ้โห
โอ้โห มันตื่นขนาดนั้นเลยพี่
พร้อมลุยมากพร้อมลุยมาก
ใช่
อ่ะพร้อมแล้วครับทุกคน ไหนขอเสียงสักรอบหนึ่งหน่อยสิในเมื่อผมพร้อมแล้ว
วู้ สุดยอด
ทุกคนก็พร้อมตามเลยเจอสองคนพร้อมก็ไปนะครับอ่ะปรบมือให้กับกิจกรรมนี้ด้วย ถือว่าทายถูก 100% เลยนะ
จริงค่ะถูกหมดเลยค่ะ
เก่งมากเก่งมากเนี่ยกลิ่นคือแบบว่ามีเอกลักษณ์มากๆอ่ะวีเชิญนั่งต่อเลยนะครับมาพูดคุยกันต่อเพราะว่านอกจากวันนี้เรามาแนะนำทั้ง3
อ๋อขอบคุณค่ะ
product แล้วที่มาพร้อมกับ3กลิ่นมีโปรโมชั่นดีๆด้วยนะ
ใช่ค่ะ
อยากให้ทั้งสองคนช่วยกันเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมเพราะว่าไม่อยากให้แต่ละคนพลาดทั้งที่อยู่ที่นี่แล้วก็ที่รับชมผ่านทางไลฟ์ด้วย
ค่ะก็จากราคาปกตินะคะ
ปกติ 395 บาท
300 วันนี้เราลดเหลือ
309 บาท เอ๊ะใครแนะนำกันแน่ <laughs> ใช่
คุ้มค่าสุดๆคือวีเป็นคนไม่เก่งตัวเลขแต่ว่าวีจำได้ว่าอยู่ใน range นี้ซึ่งวีรู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากๆเพราะจากจุดแบบนับคณิตคิดเร็วง่ายๆเลยนะ395หรือ309
ใช่
บาทโอ้ยลดไปเกือบร้อยเลยนะ
ใช่แล้วอันนี้สำหรับตัว
คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ
Dance Shower Foam
ค่ะ
จาก 395 บาทนะ เหลือเพียงแค่ 309 บาท แล้วก็ส่วนอีก 2 ตัว
ค่ะ
Dance Shower Gel แล้วก็ Body Lotion นะครับ นี่ให้ดูให้ดู
จาก315 บาท
เออ
เหลือ249 บาท
ถูกต้อง
โห
ราคาดีมาก
ลดเกือบร้อยทั้งคู่เลยนะ
คณิตคิดเร็วก็คุ้มคุ้มจริงๆ
ราคาดีมาก
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย product เราเนี่ย product จาก Dance เนี่ยคือเก็บไว้ได้นานเท่าไหร่ก็ได้ มันเป็นแบบ personal care ที่มัน need ในทุกๆวันอยู่แล้วอะเนาะแล้วก็
อืม อืม
เก็บตุนไว้ไม่มีปัญหาเลยแบบวันไหนหมดเราก็หยิบขึ้นมาใช้ได้เรื่อยๆ
ใช่ ใช่ถูกต้อง
ไม่ต้องออกไปช้อปปิ้งบ่อยๆค่ะ
ถูกต้องแล้วคืออยากให้คว้าไว้ เพราะวันนี้วันเปิดตัวแปลว่ามาพร้อมกับโปรโมชั่นที่แบบราคาดีมากๆอ่ะ
จริง
เพราะอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จัก ได้ลองใช้ ได้หลงรัก แล้วก็มีความสุขกับประสบการณ์ใหม่ๆ ในการอาบน้ำแล้วก็ในการใช้ body lotion ในทุกๆวัน
เพราะผมเชื่อว่าแบบใครหลาย ๆ คนน่าจะเป็นเหมือนผมที่ว่าจะชอบซื้อตุนไว้แล้วเวลาหมดทีนึงเนี่ยก็จะแค่แบบไปที่แบบลิ้นชักแล้วก็ไปหยิบออกมาเลย
อืม อือฮึ เออ
เพราะว่าเวลามันหมดทีนึงเนี่ยเราจะรู้สึกแบบ
ยังไงล่ะเนี่ย
เรายังไงดีนะเดี๋ยว
ขาดส่วน
ก็ต้อง
พรุ่งนี้
หนึ่งไป
วนออกไปใหม่อะไรอย่างเงี้ยเนาะใช่
เราจะต้องออกไปซื้อใหม่บ่อย ๆ ซึ่งเราก็ไม่ได้อยากทำแบบนั้นเนาะ
อ่าฮะ
จริงๆวิธีแนะนำนะ ซื้อไปเลยค่ะสามกลิ่น
นี
ซื้อ่ไปเลยแล้วก็เวียนไปเลยค่ะ วันไหนแบบ mood นี้วันไหนแล้วก็ตาม mood วันนั้นไปเลยค่ะเออ
เยี่ยมมาก เยี่ยมมากอ้าวนอกจาก
ได้หลาย ๆอารมณ์
ใช่ นอกจากเรื่องของราคาที่ดีแล้ว เห็นว่ายังมี box set ด้วย
ใช่ครับผมก็จะเป็น box set นะครับ เป็น ซื้อ 3 ตัวอะไรก็ได้นะครับ จะเป็นกลิ่นไหนก็ได้
ใช่แล้ว
ขอให้เป็น combination 3อันแล้วก็จะได้เป็น picture set ใช่ไหมครับผมเป็น
ถูกต้องแล้ว
picture card จากทางพี่วีแล้วก็ทางผมครับ
ถูกต้อง แล้วก็มาพร้อมกับ Digital Signature ด้วยลายเซ็น2คนเลย
อ่า ใช่ครับผมก็ฝากเป็น box set ด้วยเผื่อจะได้แบบใครอยากซื้อแบบกลิ่นเดียวเยอะๆ หรือว่าอยากลองทั้ง 3กลิ่นเนี่ยก็ได้หมดเลยครับ
ถูกต้องแล้ว แล้วก็มาพร้อมกับ Fluffy Bag ด้วยนะ นี่ อยู่ข้างๆแบบพอดีนี่ box set แบบนี้
อุ้ย เพิ่งเห็นอุ้ยกระเป๋าที่แถมมาก็น่ารัก
ใช่นี่ผมเห็น
ใช่แล้ว แล้วก็กระเป๋าที่แถมมาเป็นตัวนี้ เป็นแบบ Fluffy เอาไว้ใส่นู่นนี่นั่นได้
ใช่เวลาแบบเดินทางเราจะได้แบบพกพาไปได้
ใช่แล้ว โอ๊ย
ค่ะ
รูปอยู่นี่ เดี๋ยวให้โชว์รูปหน่อยดีกว่านี่
อุ้ยมีรูป
เห็นปะ
โอ้ยจากวันถ่าย
อุ้ยอันนี้เพิ่งเห็น
จากวันนั้นเหรอ
M ใช่ค่ะจากวันถ่ายโฆษณานะคะ ที่เป็น MV ที่เป็นเพลงนะคะน่ารั
น่ารักมากๆ
ก
นี่เป็น Hey Happy Box Set นะครับ
ขอบคุณค่ะ
และมีจำนวนจำกัดนะ ไม่อยากให้พลาดกัน ก็สามารถจับได้ตัว
ค่ะ
Box Set นี้ของแถมเพียบเลย
เอาแปลว่าใครได้ไปใครถ้าใครได้ไปก็หมดเลยเหรอครับ
จะก็มันมีจำนวนจำกัดคือต้องรีบๆหน่อย
อ่า
นะ ช่องทางออนไลน์นะฮะ ใครที่ดูอยู่ตอนนี้ หรือว่าพิมพ์คำว่า Dada Dance ได้เลย แค่พิมพ์ดาดาแดนซ์ปุ๊บเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีเป็นเหมือนช่องทางลิงก์เข้าไปที่ EVEANDBOY ออนไลน์นี่แหละ ที่เป็นหน้าเพจของ Dance ก็สามารถกดได้ง่ายๆเลย หรือว่ามา EVEANDBOY ที่นี่ก็ได้นะฮะ สาขาสยามสแควร์วันตรงนี้เลยก็คืออยู่นี่เอง
ใช่แล้ว
เพิ่งเห็นว่าหน้า EVEANDBOY มีโปสเตอร์แดนอยู่ด้วยแล้ว
เออใช่แล้ว
มีทั้งผมและพี่วีอยู่ด้วย
ใช่แล้ว
จริงด้วยเราจะเต้นกันอยู่ตรงนั้นตลอดไป
เออ แต่พี่วีทราบมาว่ามีอีกหนึ่งความพิเศษที่แบบเราอยากจะให้สำหรับ 5 คนแรกอ่ะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะก็คือในเมื่อเรารู้สึกว่าโอกาสเปิดตัว dance แบบนี้เปิดผลิตภัณฑ์ dance แบบนี้วีอยากหาคนไป dance กับวีที่ You Better Love Me คอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของวี
เอ้ย
ก็เลยมีบัตรมาแจก
อย่าบอกนะ เฮ้ย
ใช่จริงๆ ตอนนี้บัตรโซเอาแล้ว เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นของที่หายากแล้ว
เอาก็คือซื้อไม่ได้แล้วนะเนี่ย
ซื้อไม่ได้แล้วต้องมาซื้อ dance นะคะ ซื้อผลิตภัณฑ์ dance ครบ 5,000 บาท 5 คนแรก ได้บัตรคอนเสิร์ต You Better Love Me ไปเลยนะคะ คนละ 2 ใบมีทั้งหมด 5 รางวัล
โอ้ my god
โอ้ย และ5คนแรกเท่านั้นด้วยนะ
พิเศษ 5 คนแรก first come first serve แล้วจริงๆแล้ว
5 คนแรก
ถ้าตามสคริปต์นะบอกว่าเปิดถึงเที่ยงคืน แต่บอกเลย 5 คนแรกเมื่อกี้เขาบอกไปแล้ว น่าจะรีบกดกันเพราะคุ้มมากนะ
ใช่
เนอะได้ผลิตภัณฑ์ไปก็คือเนี่ยซื้อครบเพียงแค่ 5,000 บาท 5 คนแรกคือไม่ต้องลุ้นนะ แต่แค่ต้องรีบ
ครับ
ค่ะ
รีบๆเลยนะฮะช่องทาง EVEANDBOY ออนไลน์นะครับ จริงๆแล้วทุกคนที่อยู่ที่นี่ หรือว่าที่รับชมผ่านทางไลฟ์ก็ได้หมดเลย โอ้ปังมาก
ค่ะ
เนอะ
แต่ได้ข่าวว่าบัตรของพี่นี่โซลเร็วมากนี่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันไหนคอนเสิร์ตเมื่อไหร่อะไรยังไงครับ
24 มิถุนาค่ะ ที่ Thunderdome เมืองทองธานี
ธันเดอร์โดมธันเดอร์โดมภูวินไปเปล่า
ฮะ <laughs> อยาก
มาสิ มาสิ
คือ อยากจะบอกว่าไปครับแต่ว่า 24 มิถุนายนก็ติดคอนเสิร์ตของฝั่งผมเหมือนกัน
อ๋อเหรอ อ๋ออันนี้ไม่ทราบโอ้แต่ว่าถ้าไม่ติดคอนเสิร์ตนี่คือไป
ก็
ไป
ให้กำลังใจ
ไปแล้วครับผม
แล้ว
แน่นอน
แต่ของผมมันดันเป็นวันที่ 24 พอดีพร้อมกันเลย
อ๋อ 24ใช่ไหมวีไปดูคอนเสิร์ตเขาเปล่า
ใช่ครับผม
แกเราก็มีคอนเสิร์ตนะพี่แบม
เอ้าวีก็มีคอนเสิร์ตคือถ้าวีไม่มีคอนเสิร์ตนี่ไป
ใช่ ไปแล้วเออใช่
สนับสนุนภูวินแล้ว เดี๋ยวพี่ไปทั้งคู่เลยไปยังไงวะเนี่ยทั้งคู่เนี่ยอยากสนับสนุนทั้งคู่เลยอ๋อเหรอแต่กลางวันเลยเหรอ
ก็แบบ ครึ่งครึ่งโชว์ปุ๊บครึ่งโชว์ของวีอีกครึ่งหนึ่งไปดูภูวินอะไรอย่างเงี้ย
เอออย่างนี้ได้ไหมทุกคน <laughs> ได้ก็ได้นะครับผมอ้าวเดินทางมาถึงช่วงท้ายของ talk นี้วีในฐานะพรีเซนเตอร์ของ Dance นะครับอยากจะบอกอะไรกับทุกคนที่อยู่ที่นี่แล้วก็ที่รับชมผ่านทางไลฟ์ด้วยเชิญเลย
ค่ะก็อยากจะแนะนำผลิตภัณฑ์ Dance เนี่ยแหละค่ะ เปลี่ยนประสบการณ์การอาบน้ำให้สดชื่นให้สนุกขึ้นได้ รับรองว่าคุณจะเจอประสบการณ์การอาบน้ำที่มีความสุขมาก ๆ ค่ะ ทั้ง Hey Happy Oh So Chill แล้วก็ Yo Wake Up นะคะ รวมถึง Body Lotion ด้วยนะคะ ที่จะทำให้ผิวคุณชุ่มชื้นและฉ่ำ glow แน่นอนค่ะ ยังไงก็ฝากผลิตภัณฑ์ Dance ทั้ง 3 ไว้ด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ
สุดยอดมากๆสุดยอดมากๆนะครับและนี่แหละฮะช่วงเวลาพิเศษแล้วก็เป็นการเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยพรีเซนเตอร์ของ
ฝากด้วยครับ
Dance นะครับขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับวี VioletteWautier และแน่นอนกับ Special Guest ของเรานะครับภูวิน ขอบคุณทั้งสองคนมากๆเลยครับถ่ายรูปกับท่านบริหารกันขอบคุณมากเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ